พอได้หมกอยู่ครับผมนะ สวัสดีครับผมทักทายย่ำคำคำ คำเลยพี่น้องเลาะตีนบ้านนี่ละเมื่อนี่ พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดอยู่สระ สาติดเงื่อนครับผม เมื่อนี้ที่มาล่องใส่เบ็ดป่า ครับป่า ปลาซิวแตกเงียบๆอยู่ สิใส่เบ็ด ป่าจักหาหลังพี่น้องแล้วก็ใส่เบ็ดกบน้ำ เบ็ดปลาเสียบเงี้ยแล้วแต่เบ็ดกบยังพันใส่แล้วเบ็ดกบยังห้อยคนใส่พี่น้องเอ้ย ห้อยคนใส่เต็มที่ แต่ก็สิลองใส่เบิ่งเอาเลย เบ็ดป่านี่เสียบเงี้ยแล้ว ใส่ลองเบิ่งก่อน เบ็ดป่าใส่หาหลังครับผม ถือว่าถือก็ จังว่ากัน กบนี่คือจิ บ่คือดอกพี่น้องเพราะว่าไอ้เขาเจ้าใส่นี่แปลนเดือดเตือดอยู่ เออไอ้เขาเจ้าใส่เต็มเลยกบนะ มีหอดรอบบาดนี่ โอ้กบก็ยังอยู่พี่น้องพุ่น ติดลงน้ำตามตามนี่กบก็ได้ รอบเล็กน้อยนะครับเพื่อผมมาใส่ ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม เบ็ดป่า ใส่หาหลังพ่อ เบ็ดกบก็เจ้าก็ จังว่าเขาเจ้าใส่อยู่กบ ปกติกบมันหลายเลยครับ ยางเลาะ สานี่ กบเต้นลงน้ำ บุ้มบั่มบุ้มบั่มเดียวนี่ บ่มีเลยพี่น้อง หากบเต้นลงน้ำบ่มีเลย แต่ว่าก็สิใส่เบิ่งอยู่ครับผม เพื่อนมีกบถือจักโตสองโต ใส่เบิ่งก่อนครับผม มันไผมันนั่นดอก หัดหัด กบมันเต้นลง เออ ขี้กระเดียงก็ เก็บมาไว้หลายมือแล้วพี่น้อง ตัวบ้างไงเลยขี้กระเดียน แต่มันสิเป็นบ่ ขี้ตม ขี้ตมก็มองใส่เบ็ดนี่ คันเบ็ดมันคือสั่นแท้ เออ คันเบ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องคันเบ็ดสั่นพด ใส่ต่ำๆไปเลยให้มันกินรส เห็นกบเต้นลงอยู่ สองสามตัวนี่แหละ กบบ่ใหญ่หรอก กบน้อย โอ้ย ใส่ทดสอบเบิ่ง ฮั่น กบครับผม เต้นลงไปแล้ว เขาเจ้าหาใส่เบิดแล้วพี่น้องกบนี่ คือสิบ่ยั่งดอก ปกติมันเต้นบึมบั่มบึมบั่มเนี่ย ย่างมาตอนนี้ เห็นกบเต้นลงน้ำ ยังบ่พอหาตัวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังมาลุ้นนำกันครับผม ใส่เบ็ดก่อน มายามเบ็ด ปลาเบ็ดกบครับพี่น้อง เศร้าแล้ว แต่คือจิบ่ยั่งดอกปลาก็ได้คือจิ หลุดเบิดเลยล่ะ เออ ขึ้นบ่ได้มายามเลยเมื่อคืน ใส่ปล่อยถิ่มไปเลย สิมีถือพ่อโตบ่ โอ้ถือพี่น้องถือ ถือกบตัวนึงพี่น้อง โอ้ตายจ่อย ปูกินตายเลยคนน่ะ ปูกินพี่น้อง ปูกัดขาตายเลย เบ็ดป่าเบ็ดกบ ป่าก็บ่ถึก เออเสียขาดครับ กบตัวเดียว อืม เบ็ดป่าห้าหลัง หลังหนึ่งใส่ใส่บุ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเบ็ดกบหกหลังเบ็ดป่าห้าหลัง แต่ว่าเบ็ดป่าบ่เห็นหลัง จักใส่ไปใส่ โอ้นี่หลังหนึ่งพี่น้อง ย่างไก่ อ่ะขาดคือกัน ปูกัด ไอ้กบตัวเดียวตายจ่อย กบน้อยตัวนึง เบ็ดสิบหลัง ไอ้กบน้อยตัวนึง ป่านนี้สิใส่อัน เสียบม่องไปซิ่วมาใส่พี่น้อง ไปนี่ละ สิใส่ม่องเลยพี่น้อง ใส่ม่องไปซิ่ว ใส่ขามไปนี่ละ แต่บ่ได้เอากล้องไปนำนะครับเสียเอากล้องตั้งไว้ เชือกเอาครึ่งไว้แล้วพี่น้องเสียวใส่เชือกแล้วก็ย่างไปฟังนั่นแล้วก็ไปดึงเชือกไป ถือว่าเนาะพี่น้องปลาซิ่วนี่ เดี๋ยวมายำกันครับผม บ่ได้ลงน้ำเลยดึงแล้วนะแต่ฟังเลย ถือบ่ถือก็ยังมันลุ่นนำกัน ใส่เบ็ด บ่หมาน ใส่มองปลาซิวบาดนี่ ยังไดเนาะปลาซิวนี่ ปลาซิว พอได้หมกบ่เนี่ย โอ้ได้หมกอยู่พี่น้อง หมกอยู่ ให้กินรอบบ้านนี่แหละ บ่ไปไกลดอก ถืออยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่ เออ พอได้หมกอยู่ครับผมนะ ปลาซิวมีตัวงามครับ ปลาไหลอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่า มันบ่ได้ไล่มันเนาะก็คือใส่ไว้ซื่อๆใส่ไว้อาศัยว่ามันแล่นมาต่ำซื่อ พอได้หมกครับผม ปลาซิว ได้หมกหนึ่งพอดี สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกด ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ